นักกีฬาทุกทีมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการปิดนะคะ ในส่วนของการจัดการแข่งขันในวันนี้นะคะว่าเราได้รับเกียรติจากท่านสมชายวรกิจเจริญผลนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยพร้อมคณะผู้บริหารนะคะ ตลอดกีฬาดีๆ จะสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยได้เลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากท่านคณะกรรมการสนธิรองนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย ท่านสมคิดวงศ์ประยูรรองนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยนะคะ ท่านประหยัดวงศายันท่านประ ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ เรียนเชิญผอ.ศึกษาผอ.ดมมาเลยค่ะผอ.มาค่ะ
ท่านรองสมคิดเอาประธานทีมชนะทีมชนะ2,000เบอร์ 10ขึ้นมารับกับรองบอลเป็น1,000เบอร์ 10เบอร์ 10จากนายก1,000รองราชิน1,000คุณราตรีแสงสว่าง1,000
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แม่จะให้แม็กกี้แต่ว่าไม่ผ่านครับ บอลอยู่ในแดนของทางด้านสอดแจ้งครับนี่ถ่ายมาทางด้านกาบซ้ายไปกลางดูจังหวะเซตสามเหลี่ยมจังหวะนี้แต่ว่าโดนคูเต้ครับตัดได้ มาที่หมวดนิด วัชรพันธ์ทัพทีมไทย ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ รอบรองชนะเลิศคู่ที่2ในประเภท แม่คู่แรกที่จบลงไปนั่นก็ สู้กันสนุกนะครับ แม่จังหวะของสอดแจ้งเนี่ย จ้าครับนี่มาที่สารวัตรจอบให้เอโคขุนบังไม่ได้เอ ได้ฟาวครับ จากบ้านงงครับ ริมเส้นครับ
ต้องมีความมีเป็นน้ำใจนะครับเพราะว่ามันหลบหลีกสายตาคนดูไม่ได้ สมพงษ์ ว่ายังไง นะครับประชาสัมพันธ์นะครับก็โห
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ คู่ชิงอันดับที่3 U15 ปีนะครับขุนศึก
นะครับเราต้องมีน้ำใจความเป็นนักกีฬานะครับฟาวยอมรับสภาพ นะครับก็จบ
ก็บอกว่าให้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะครับอยู่บนเส้นนะครับแต่ห้ามออก ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับแม่พุ่งถูกทางครับแต่ว่า ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ คู่ชิงอันดับที่3ประเภทรุ่น40 ปีนะครับจบจากคู่นี้จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ U15 ปีครับ ระหว่างเทพศิรินทร์ภูแคกับโคกกระทอนนะครับก็ขอแจ้งให้นักกีฬาและแฟนๆได้ทราบตาม ไดมอนด์ซาว มาที่โค้ชดูทักษะสุดยอดครับเลขาเดี่ยวครับ อุกิจมนการนะครับที่เปิดโอกาสครับให้ผมได้มีส่วนร่วมในการบรรยายในเกมในครั้งนี้ นี่ครับ วัดชัยอูรังครับนี้ เปิดเข้าไปลูกนี้ติดโคกกระท้อนวิทยา แฟนๆจับจองมองหาที่นั่งให้ดีครับก็เชื่อได้ว่าน้องๆในคู่นี้นะครับจะ เทพศิรินทร์หักข้อให้ไปแล้วแม็กซี่โอ้ยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับดูครับโอ้โหครับเทพบักกี้โอ้
เวลานะครับอย่าเพิ่งนับส่งทหาร นะครับยัง0-0นะครับนัดชิงชนะเลิศเยาวชน15 ปี ฝ่ายจัดเป็นสักขีพยานถ้าหากว่าเห็นชอบโอเค
ผากบแต่ว่าโดนไม่ดีครับ จังหวะของทางด้านแม็กกี้